ขอขอบพระคุณนะคะ คุณหมอสอสอท่านที่สอบตก ชมดิฉันว่า คุณพิมรี่พายกล้าหาญที่จะบอกคุณทักษิณแบบตรงๆ ดิฉันจะกล้าหาญ ให้ท่านดูค่ะ เริ่มเลยนะคะ ท่านเป็นหมอจริงหรือเปล่าคะ หรือท่านเรียนมาเป็นหมอแต่แก่ไปเป็นหมาคะ ท่านเลียดิฉันเก่งมาก ถ้าดิฉันกล้าหาญอย่างที่ปากท่านพูดจริง ทำไมตอนที่ดิฉันทำโซลาร์เซลล์ ดิฉันขุดบ่อบาดาล ดิฉันติดไฟคลองเตยดิฉันทำเตียงสนามทำไมท่านไม่ชมว่าดิฉันกล้าหาญบ้างล่ะคะ ท่านอุตส่าห์แบกสังขารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์จำได้ไหมคะ ว่าท่านแบกสังขารวัยชราของท่านเนี่ย ขึ้นจากตัวเมืองเชียงใหม่300 กิโลเมตรด้วยความบุกบั่น ขึ้นไป บนดอยอมก๋อยเจตนาเพื่อจะจับผิดการทำบุญของดิฉันท่านจำได้ไหมคะ เมื่อท่านจับผิดแล้วท่านปลุกปั่นยุยง